เรามาเรียนรู้เรื่องการจัดทำแปลงในงานส่งเสริมการเกษตรกันครับ การจัดทำแปลงในงานส่งเสริมการเกษตร เป็นเครื่องมือสำหรับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ใช้ในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกร รวมทั้งทดสอบเทคโนโลยีการเกษตรที่ผ่านการวิจัยจากหน่วยงานวิชาการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรได้รับประสบการณ์ตรง จากการร่วมปฏิบัติในไร่นาของเกษตรกร หรือในแปลงที่มีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับไร่นาของเกษตรกรนั่นเองครับ ซึ่งผลจากการดำเนินงานอย่างมุ่งหวังให้เกษตรกรเกิดการยอมรับ และนำความรู้ไปปฏิบัติ การจัดทำแปลงในงานส่งเสริมการเกษตร จึงเปรียบเสมือนห้องเรียนของชุมชน เพื่อให้เกษตรกรได้ทดลองปฏิบัติให้เห็นจริง ซึ่งในที่นี้จะกล่าวถึงประเภทของแปลงส่งเสริมการเกษตรไว้สี่ประเภทคือ แปลงทดสอบ แปลงสาธิต แปลงเรียนรู้ และแปลงส่งเสริม รายละเอียดดังนี้ อย่างแรกเลย คือการจัดทำแปลงข้อสอบ ซึ่งเป็นวิธีการส่งเสริมที่พิสูจน์ทราบ โดยนำผลจากการวิจัย จากสถานีวิจัยมาดำเนินการตรวจสอบ ในไร่นาของเกษตรกร เพื่อที่จะยืนยันว่ามีความเหมาะสมในท้องถิ่น หรือดำเนินการทดสอบ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะพื้นที่ ทำให้เกษตรกรได้รับประสบการณ์ตรง จากการลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลให้เกษตรกรยอมรับความรู้ และเทคโนโลยีนำไปสู่การปฏิบัตินั่นเองครับ หนึ่ง ประโยชน์ของแปลงทดสอบ เป็นการยืนยันผลการทดลองในสถานีวิจัยว่า มีความเหมาะสมในการนำมาปฏิบัติในไร่นาของเกษตรกร เป็นเครื่องมือเปรียบเทียบการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมของแต่ละแหล่งผลิต โดยผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีของเกษตรกร กับวิทยาการแผนใหม่ ภายใต้เงื่อนไขทางกายภาพชีวภาพ เศรษฐกิจและสังคมที่แตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่น ช่วยให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่ออกมาทำงานร่วมกับเกษตรกร ได้ทราบปัญหาความต้องการที่แท้จริง เกิดในไร่นาของเกษตรกร และนำไปวิจัยค้นคว้า หาทางแก้ไขอย่างตรงจุดยิ่งขึ้น สอง ขั้นตอนการจัดทำแปลงทดสอบ การจัดทำแปลงทดสอบมีหลักการคือ ต้องทำงานเป็นทีม ร่วมกันคิด และตั้งวัตถุประสงค์ วางแผนการทดสอบให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ โดยมีขั้นตอนดังนี้ คัดเลือกพื้นที่และเกษตรกร คัดเลือกพื้นที่ที่ตรงกับวัตถุประสงค์ มีแปลงที่เกษตรกรเคยปฏิบัติ เดิมเปรียบเทียบ เกษตรกรที่ร่วมทำแปลง มีความเป็นผู้นำ สนใจเทคโนโลยีที่จะทดสอบ มีเวลาดูแปลงและจดบันทึก และหากมีเรื่องทดสอบหลายเรื่อง ต้องคัดเลือกเกษตรกรหลายราย วิเคราะห์พื้นที่ วิเคราะห์ และจำแนกข้อจำกัด ความเป็นไปได้ต่างๆ ในกิจกรรมการเกษตรของเกษตรกร นำมาจัดลำดับเรื่องที่จะต้องทำการทดสอบ พัฒนา เพื่อช่วยในการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของเกษตรกร ข้อมูลที่ควรรู้เพื่อประกอบการวิเคราะห์พื้นที่คือ หนึ่ง ข้อมูลด้านกายภาพ เช่น ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะดิน และอุณหภูมิเป็นต้น สอง ข้อมูลด้านชีวภาพ เช่น พื้นที่ปลูก ระบบการปลูกพืช และปฏิทินการปลูกพืช เป็นต้น สาม ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ เช่น ขนาดถือครองที่ดิน แรงงาน รายได้ และต้นทุน เป็นต้น สี่ ข้อมูลด้านสังคม เช่น การถือครองพื้นที่ และขนบธรรมเนียมประเพณี เป็นต้น วางแผนการทดสอบให้ตอบสนองต่อความคาดหวังในการเรียนรู้ของเกษตรกร โดยวางแผนการทดสอบร่วมกับเกษตรกร ดำเนินการจัดทำแปลงทดสอบ หนึ่ง แปลงทดสอบแต่ละแปลงควรทดสอบ หนึ่งถึงสอง เรื่องเท่านั้น สอง ในระหว่างการทดสอบต้องเก็บข้อมูลทุกระยะ และควรนำสมาชิกไปสังเกตและนำเป็นประเด็นในการอภิปราย สาม เมื่อถึงช่วงการเก็บเกี่ยวนำข้อมูลอภิปรายร่วมกับสมาชิก โดยเจ้าหน้าที่เป็นวิทยากร กระบวนการและเชิญนักวิชาการจากสถานีวิจัย มาให้ข้อมูลทางวิชาการด้วย สี่ ประเมินผล เช่น การประเมินทางสถิติ การประเมินทางเศรษฐศาสตร์ และประเมินโดยเกษตรกร จุดเด่น เป็นการนำผลการวิจัยทางด้านการเกษตรมาทดสอบในไร่นาของเกษตรกร เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการนำไปส่งเสริมสู่เกษตรกร ข้อจำกัด มีความยุ่งยากในการจัดทำแปลง เพราะต้องทำตามหลักวิชาการ ต่อมาเป็นการจัดทำแปลงสาธิต เป็นแปลงเกษตรที่จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการแสดงผลที่เกิดขึ้น จากการนำเทคโนโลยีที่ผ่านการทดสอบในงานวิจัยมาทดลองในแปลงปลูกพืชระดับไร่นาของเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรได้เห็นขั้นตอนการดำเนินการในสภาพความเป็นจริงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การวางแผนคัดเลือกพื้นที่ การปลูก การปฏิบัติดูแลรักษา ไปจนถึงการติดตามประเมินผล การดำเนินงานส่วนใหญ่จะเปรียบเทียบกับแปลงที่เกษตรกรมีการปฏิบัติแบบเดิมด้วย เช่น แปลงสาธิต การปลูกข้าวแบบโยนกล้า ซึ่งรูปแบบของแปลงสาธิตในงานส่งเสริมการเกษตรมีหลายประเภทได้แก่ แปลงสาธิตพันธุ์พืชและผลผลิต แปลงสาธิตขั้นตอนการผลิต แปลงสาธิตปัจจัย การผลิตทั้งดิน ปุ๋ย หรือการให้น้ำ เป็นต้น ประโยชน์ของแปลงสาธิต หนึ่ง เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าวิธีการที่แนะนำสามารถดำเนินการได้ในท้องถิ่น หรือทำให้เห็นผลดีของเทคนิคใหม่ๆ สอง สร้างความน่าเชื่อถือในตัวเจ้าหน้าที่และงานส่งเสริมการเกษตร ทำให้เกษตรกรสนใจและเกิดการกระตุ้นให้มีการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม สาม เกษตรกรได้รับประสบการณ์ตรงจากการร่วมปฏิบัติงาน ทำให้เกิดความเข้าใจและนำไปปฏิบัติตาม ขั้นตอนการจัดทำแปลงสาธิต หนึ่ง การจัดทำโครงการ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร พิจารณาจัดทำโครงการ โดยยึดพื้นที่เป็นหลัก เริ่มจากการวิเคราะห์สภาพพื้นที่ เพื่อกำหนดประเด็นหลักในการจัดทำแปลงสาธิต ตามความต้องการของเกษตรกร หรือปัญหาเร่งด่วน จากนั้นจึงจัดทำโครงการแปลงสาธิต สอง การคัดเลือกพื้นที่ พิจารณาความเหมาะสมดังนี้ เป็นพื้นที่ตัวแทนสภาพปัญหาที่แท้จริง การคมนาคมสะดวก เหมาะสมต่อการเข้าไปดำเนินการ และการทัศนศึกษาดูงาน ขนาดพื้นที่มีความเหมาะสมสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ด้านการคัดเลือกเกษตรกร ควรพิจารณาเกษตรกรที่มีความสนใจ เข้าใจสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นครับ มีความขยัน ขันแข็ง มีลักษณะเป็นผู้นำ เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับ มีความรับผิดชอบ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรได้ดี สิ่งสำคัญคือ เปิดโอกาสให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการวางแผน และดำเนินการจัดการทำแปลงสาธิตด้วยตนเอง ตั้งแต่เริ่มต้น รวมถึงมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ การดำเนินการ หนึ่ง ประชุมเกษตรกร ขั้นตอนนี้เริ่มหลังจากการเตรียมแผนการทำแปลงสาธิตเรียบร้อยแล้ว จึงจัดประชุมร่วมกับเกษตรกรผู้ร่วมโครงการ เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์ และรายละเอียดในการจัดทำแปลงสาธิต สอง การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ได้แก่ พันธุ์พืช ป้ายแปลง เป็นต้น สาม การเตรียมพื้นที่ ควรวัดขนาดพื้นที่ทำแปลงสาธิต กำหนดระยะเวลาการเตรียมดินที่แน่นอน พร้อมที่จะทำการปลูกได้ทันที เมื่อฝนเริ่มตก หรือดินมีสภาพความชื้นที่เหมาะสม ในพื้นที่ที่ทำแปลงสาธิต อาจทำรั้วล้อมรอบ และเขียนป้ายพร้อมรายละเอียดทั้งหมดของแปลงสาธิต สี่ การปลูกพืช ก่อนปลูกพืช ควรตรวจสอบความถูกต้องของการปฏิบัติ เช่น เตรียมเมล็ดพันธุ์ หรือพันธุ์พืช ระยะปลูก อัตราการใช้เมล็ดพันธุ์ หรือพันธุ์พืช วิธีการปลูกต้น ห้า การดูแลรักษา ดำเนินการตามวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง ในระยะแรก ควรตรวจสอบเรื่องการงอกของเมล็ด หรือการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ ควรปลูกซ่อมหรือถอนแยก ตามความเหมาะสม การให้น้ำเพื่อการเจริญเติบโต การดูแลรักษาในระยะต่อมา เช่น การใส่ปุ๋ย ตามวิธีการและปริมาณที่เหมาะสม การป้องกันกำจัดศัตรูพืช เป็นต้น หก การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังเก็บเกี่ยว ควรดำเนินการตามหลักวิชาการที่ถูกต้องและเหมาะสม เจ็ด การบันทึกข้อมูล ควรมีการจดบันทึกทุกช่วงการเจริญเติบโต หรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น รวมถึงข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง แปด การวิเคราะห์สรุปผลเบื้องต้น หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ควรนำข้อมูลที่เก็บบันทึกทั้งหมดมาวิเคราะห์ผลเบื้องต้นว่าการทำแปลงสาธิตที่ผ่านมาได้ผลอย่างไร สำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือไม่ การประเมินผล โดยวิเคราะห์ผลการจัดทำแปลงสาธิต ปัญหา อุปสรรคในการดำเนินงาน ทัศนคติของเกษตรกร และการยอมรับเทคโนโลยี เป็นต้น การทัศนศึกษา ดูงาน ในการจัดทำแปลงสาธิต สามารถนำเกษตรกรมาดูงานเพื่อถ่ายทอดความรู้ได้ตลอดทุกขั้นตอนการผลิต จุดเด่น มุ่งเน้นให้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้ ดำเนินการในระดับไร่นา และเกษตรกรมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ข้อจำกัด การดำเนินงานส่วนใหญ่ของเกษตรกรยังมีส่วนร่วมค่อนข้างน้อย การจัดทำแปลงเรียนรู้ เป็นแปลงเกษตรที่จัดทำขึ้นเพื่อให้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามขั้นตอนการผลิตจนครบวงจรการผลิตพืช โดยใช้แปลงเรียนรู้เป็นต้นแบบสำหรับการศึกษา ค้นคว้า ทดลอง ทดสอบ หรือวิจัยประยุกต์แบบง่ายๆ ด้วยการปฏิบัติจริงร่วมกันตามแผนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม จะช่วยให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจ และยอมรับเทคโนโลยีไปปฏิบัติในแปลงปลูกพืชของตนเองง่ายขึ้นนั่นเองครับ หนึ่ง ขั้นตอนการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงแก่เกษตรกรเพื่อให้ทราบรายละเอียดของการดำเนินงาน จัดทำแผน การจัดทำแปลงเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติแก่กลุ่มผู้สนใจ เรียนรู้ เพื่อจัดทำแผนหลักสูตรการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ประกอบด้วย หนึ่ง การวิเคราะห์พื้นที่ สภาพการผลิต เพื่อจำแนกและกำหนดประเด็นปัญหาที่ต้องเรียนรู้ สอง คัดเลือกพื้นที่จัดทำแปลงเรียนรู้จากเกษตรกรที่สมัครใจ ให้ทำเป็นแปลงเรียนรู้ สาม กำหนดกิจกรรมที่จะทำการดำเนินจัดทำแปลงเรียนรู้ และกระบวนการเรียนรู้ สี่ จัดทำแผนปฏิบัติงานในการจัดทำแปลงเรียนรู้ ห้า กำหนดพันธกิจที่ร่วมกันคิดและร่วมกันทำในการจัดทำแปลงเรียนรู้ และกระบวนการเรียนรู้ หก สรุปการจัดทำแผนแบบมีส่วนร่วม ดำเนินการ การจัดทำแปลงเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ณ แปลงเรียนรู้อย่างน้อย สี่ถึงหก ครั้ง ต่อฤดูกาลเพาะปลูก โดยดำเนินการร่วมกันระหว่างสมาชิกกลุ่ม เพื่อเรียนรู้จากแปลงที่ดำเนินการในไร่ด้วยตนเอง ร่วมกันจัดแก้ปัญหา แลกเปลี่ยนประสบการณ์และตัดสินใจด้วยตนเอง ในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน สรุปการจัดทำแปลงเรียนรู้ จุดเด่น เกษตรกรมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการดำเนินงาน ข้อจำกัด ใช้เวลาในการดำเนินงานนาน การจัดทำแปลงส่งเสริม เป็นแปลงเกษตรที่จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต ตามวัตถุประสงค์ และหลักสูตรที่กำหนดภายใต้การดำเนินงานในรูปแบบโครงการส่งเสริมการเกษตร เช่น โครงการส่งเสริมการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ หนึ่ง ประโยชน์ของการจัดทำแปลงส่งเสริม ส่งเสริมการเรียนรู้ของเกษตรกร จากการปฏิบัติจริงที่สอดคล้องกับการถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่สำคัญของโครงการ สอง สามารถดำเนินการให้เกิดผลในเชิงปริมาณของพื้นที่ที่ปลูกพืชที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน สอง ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง การจัดทำโครงการ โดยวิเคราะห์สภาพพื้นที่เพื่อกำหนดแนวทางการส่งเสริมตามความสำคัญของความต้องการของเกษตรกร หรือปัญหาเร่งด่วน ประกอบด้วยหลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ระยะเวลาดำเนินการ สถานที่ดำเนินการ กิจกรรมและงบประมาณ วิธีการดำเนินการ การประเมินผล สอง การคัดเลือกเกษตรกร ควรพิจารณาเกษตรกรที่มีความสนใจ เข้าใจถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น มีความขยันขันแข็ง สาม จัดตั้งกลุ่มการผลิต เพื่อการถ่ายทอดความรู้และดำเนินการผลิต เน้นให้มีการวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สี่ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ผู้รับผิดชอบโครงการระดับตำบล จัดทำหลักสูตร และจัดทำแผนการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านกระบวนการผลิตที่ดี และเหมาะสม ห้า ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ให้สอดคล้องกับกิจกรรม จัดทำแปลงส่งเสริม โดยการสนับสนุนปัจจัยการผลิต และวัสดุการเกษตรที่จำเป็นตามแผนการผลิตของเกษตรกร หก เกษตรกรจัดทำแปลงส่งเสริมตามขั้นตอนที่ได้รับจากการถ่ายทอดความรู้ เจ็ด เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการ ติดตามนิเทศงาน และรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงาน แปด ประเมินผลและจัดทำรายงานผล ปัญหาและอุปสรรคในการถ่ายทอดเทคโนโลยี เมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินงานให้จังหวัดทราบ เพื่อสรุปผล และปรับปรุงการดำเนินงานในครั้งต่อไป และนี่คือตัวอย่างการเปรียบเทียบการจัดทำแปลงเกษตร ในงานส่งเสริมการเกษตรครับ